I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh, baby, I don't need love me.
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่อง STR Top สำหรับวันนี้แอดมีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์หลังจากสาวไทยของเรานะครับ ชนะบัลแกเรียไป สามต่อศูนย์ เซต เราไปฟังคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์กันเลยครับ ว่าพวกเขามีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างสำหรับโปรแกรมในนัดต่อไปนะครับ พบเซอร์เบียวันที่ สอง มิถุนายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ชมสดได้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากันที่คอมเมนต์ที่หนึ่งเลยครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า และเรารู้สึกทึ่ง นั่นเป็นผลงานที่โดดเด่น สกัดกั้นทีมที่สูงกว่าได้มากมาย และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับ ได้มาเม้นตัดพ้อไว้ว่า ทีมชาติฟิลิปปินส์เล่นวอลเลย์บอลเพื่อหาประสบการณ์เท่านั้น เม้นต่อไปครับ ลุยเลยไทยแลนด์ การสนับสนุนจากฟิลิปปินส์และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อผู้เล่นของเราไว้ว่า ผู้เล่นที่สุดยอด ชัชชุออน อัจฉราพร ทัดดาว อัธยา พิมพิชยา ปิยนุช ทีมชาติไทยจะไปปารีส สองพันยี่สิบสี่ ต่อไปครับ สาวมหัศจรรย์เหล่านี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆ ต่อไปครับ สาวไทยผ่านงานที่ได้รับมอบหมายทำดีมากสาวไทยแลนด์ และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาเม้นอีกว่า ความรักจากฟิลิปปินส์ขอแสดงความยินดีด้วยประเทศไทย ต่อไปครับ ทัดดาวทำให้ปลื้มจิตภูมิใจ ต่อไปครับ ฉันมาจากฟิลิปปินส์และสนับสนุนไทยแลนด์เสมอ ต่อไปครับ ขอให้โชคดีประเทศไทย ผู้สนับสนุนของพิมพิชยาจากฟิลิปปินส์ ต่อไปครับ ฉันเป็นแฟนตัวยงของไทยแลนด์ โดยเฉพาะอัจฉราพร และในเมนต่อไปนะครับ ชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาเมนอีกว่า บางทีพวกเขาอาจฝึกในซีเกมสำหรับ vnl ปีนี้ แล้วก็เช่นเดียวกับสาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับ ได้มาเมนไว้ว่า สาวไทยแค่ฝึกในซีเกมเพื่อเพิ่มระดับและโมเมนตัมเท่านั้น แล้วก็มีคนฟิลิปปินส์อีกคนนะครับ มาตอบกลับว่าตัวบล็อกบัลแกเรียกำลังตัวสั่น ต่อไปครับ ซีเกมถูกสร้างเป็นสนามซ้อมเท่านั้น และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็น เช่นเดียวกับเม้นก่อนหน้านี้นะครับ ความจริงที่ว่าพวกเขาเคยเอาชนะทีมยุโรปมาก่อน ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ซีเกมครั้งนั้นเป็นสถานฝึกซ้อมสำหรับพวกเขา ดังนั้นทีมอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่พวกเขารู้สึกว่าสามารถคว้าเหรียญทองในซีเกมได้ และชนะประเทศไทยได้ มันเป็นแค่ความฝันที่อาจคงอยู่อีก ห้าถึงสิบ ปี แล้วก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับมาตอบกลับว่า ใช่เลย เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยนั้นอยู่อีกระดับหนึ่งจริงๆ ต่อไปครับ ไม่แพ้ได้ไง นักวอลเลย์บอลสาวไทยบินได้ ทุกคนลุกเป็นไฟในสนาม ต่อไปครับ บัลแกเรียเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ไทยย้ำแค้นเหมือนปี สองพันสิบเก้า แล้วก็มีชาวฟิลิปปินส์นะครับมาตอบกลับอีกว่า อัจฉราพรมักเป็นภัยคุกคามต่อบัลแกเรียในปี สองพันสิบเก้า เธอทำคะแนนได้ สามสิบ คะแนนกับบัลแกเรีย และหลังจากเมนี้นะครับ ก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับว่า ไทยแลนด์เจอกับบัลแกเรีย ดับเบิลยู ซี เอช สองพันสิบแปด ไทยแพ้บัลแกเรีย สองต่อสาม vnl สองพันสิบเก้า ไทยชนะบัลแกเรีย สามต่อหนึ่ง และในปี สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะบัลแกเรีย สามต่อศูนย์ และไปกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับ ได้มาเมนไว้ว่า ความแข็งแกร่งของประเทศไทย ฉันรู้สึกเหมือนพวกเขาสามารถเอาชนะเกาหลีและญี่ปุ่นได้ในครั้งนี้ ต่อไปครับ แมตช์ต่อไปเจอกับทีมไหน แล้วก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับ มาตอบกลับว่า เซอร์เบียเพื่อน เมนต่อไปครับ ประเทศไทยแตกต่างจริงๆ บางทีโอลิมปิกครั้งนี้ พวกเขาก็สามารถทำได้ และฟิลิปปินส์จะเป็นแชมป์ในซีเกมอีก ยี่สิบ ปีต่อจากนี้ เมนต่อไปครับ อัจฉราพรคือสัตว์ประหลาดที่แท้จริง ต่อไปครับ หยุดพวกเขาไม่ได้จริงๆเลยไทยแลนด์ และในเมนต่อไปนะครับ ชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาเมนไว้ว่า บอกฉันทีว่า ฟิลิปปินส์จะเอาชนะไทยได้อย่างไร พวกเขามีประสบการณ์อย่างเต็มที่ในระดับนานาชาติ ทีมไทยได้สัมผัสเกมระดับนานาชาติจริงๆ และพวกเขาก็ยังเอาชนะทีมตัวสูงได้ ในขณะที่ฟิลิปปินส์เล่นได้เฉพาะเกมต่างประเทศในซีเกมเท่านั้น หรือ เอ วี ซี เท่านั้น และหลังจากนี้นะครับ ก็มีชาวฟิลิปปินส์นะครับ มาตอบกลับว่า ฉันสามารถคาดหวังให้ฟิลิปปินส์เอาชนะประเทศไทยได้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้สูงขนาดนั้น เมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์และเวียดนาม แล้วก็มีคนมาตอบเสริมอีกว่า ตอนนี้ด้วยผู้เล่นใหม่และพวกเขาเริ่มฝึกซ้อมทันที แน่นอนว่าพวกเขาจะชนะประเทศไทยได้ในไม่ช้า มันเป็นปัญหาที่นี่ ทุกปีมันก็มีความแตกต่างกัน แล้วก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับ มาตอบเสริมอีกว่า แต่ฉันคิดว่าพวกเขาจะไม่ปรับปรุงดีขึ้นหรอก และประเทศไทยอาจมีโค้ชคนใหม่ในซีเกมครั้งหน้า เมนต่อไปครับ ชื่นชมความถ่อมตัวของนักวอลเลย์บอลสาวไทยจริงๆ พวกเขามีช่วงเวลาที่ดีที่สุด ต่อไปครับ ไทยเอาชนะบัลแกเรีย แล้วเราจะเอาชนะพวกเขาได้อย่างไร ถ้าคนไทยยังคง up level ต่อไปแบบนี้ และในเมนต่อไปนะครับ ชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาเมนอีกว่า คิดถึงออนุมาจัง และหลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีชาวฟิลิปปินส์นะครับ มาตอบกลับเมนนี้ว่า ไทยแลนด์เป็นยุคใหม่แล้ว ไม่มีออนุมา นุสรา ปลื้มจิต มัลลิกา วิลาวันอีกต่อไป ต่อไปครับ อัจฉราพร เธอน่ารักมาก และฉันก็คิดถึงนักวอลเลย์บอลคนอื่นๆ อย่างนุสรา และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า อัจฉราพร ฉันเห็นเธอเล่นสดที่ฟิลิปปินส์ระหว่างงาน เอ วี ซี เธอน่ารักและใจดีมาก ฉันดีใจมากที่เธอรู้วิธีพูดภาษาอังกฤษได้แล้ว ก็เมนนี้นะครับเป็นคอมเมนต์หลังบทสัมภาษณ์ของอัจฉราพรนะครับ ครับสำหรับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นะครับจะเป็นประมาณนี้ ก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ